สารพัดเพื่อน
ดีเจอันดับหนึ่งของเมืองไทย ใครจะล้มหายตายจากก็จากไป แต่คนนี้ยังอยู่ เกิดกี่ชาติลาดกี่ ก็ไม่มีใครเอาเขาลงได้ ขอเสียงปรบมือต้อนรับดีเจอั๋นค่ะ ว้ายดีเจอั๋น
เรียกว่าป๋องดีกว่า
เดิมทีพ่อชื่อว่า
ชื่อเดิมชื่ออั๋นทุกวันนี้พ่อกับแม่ก็เรียกอั๋น
น้องอ่านของพ่อของแม่ แล้วไม่เป็นป๋อง
พอเข้าป.1 คริสเตียนเขาก็เรียกเป็นกระพวนกระทะกระบะกะนู่นกะนี่
พ่อน่าชื่อกระทะ
นั่นแหละก็มีกระทะกระบะ จนมาป.5 เขาก็เปลี่ยนจากชื่อกระพล
เออ
ก็เป็นกระป๋อง part บ้านก็จะเรียกอั๋น
เออ
part โรงเรียนก็จะเรียกไอ้ป๋อง
เออ
แล้วก็เป็นกระป๋องกระป๋องก็ตอนหลังก็ตัดเหลือป๋อง
เออ ทั้งที่เราอ่ะเป็นกะป๋องแล้วเราอยู่แถบโรงเรียนที่จะดูเป็นเซนต์โดมินิกทำไมไม่ไปเป็นกะดอหรือเป็นอะไร
ใช่ ถ้าเลยจากกระดอจะเป็นกะหรี่แล้วนะ
<laughs> นี่คือสุดยอดปรมาจารย์ศาสตร์ด้านการกะหรี่
เดี๋ยว เมื่อกี้มึงเริ่มต้นด้วยอันกระป๋องกูนึกมันจะมาเวแบบเอ้ยที่มาที่ไปป๋องอะไรยังไงไม่
ใช่ ก็ลากมาแล้วก็ลากไปเลยเทปนี้ไม่มีอัดตัดนะจ๊ะก็คือไปเรื่อยๆ
มึงนี่นะรับงานอะไรเนี่ยมึงไม่ดูสคริปต์ก่อนเลย
<laughs> ทั้งวงการเขาบอกแล้วพ่อเนี่ยไม่ได้ว่าพายเรือส่งแจวเขาไปถึงฝั่งในเรื่องความโด่งดังเป็นเซเลบริตี้ค้างฟ้าเมืองไทยพ่อเหมือนคนพายเรือพาเขาไปถึงซ่อง <laughs> ป๋องทาวินเท้าเขารู้กันดี
มึงข้อมูลเยอะด้วย
หนึ่งพี่ต้นหอมเขาบอกมา
โอ้ยหอม
ว่าเนี่ยพ่อคือสุดยอดเลยถ้าถามเรื่องนี้ถามเรื่องกับพ่อเลย
มันคนอื่นก็จะไอ้หอยก็ได้ไอ้ตรงไอ้ตั๊กก็ได้
ตัวลูก วันนี้อยู่กับตัวพ่อ
ไม่ได้เที่ยวแล้ว ไม่ได้เที่ยวแล้ว
ผีที่ตามมาที่เล่าอยู่เขามองอย่างเงี้ย ป๋องยา
อายุพอมันจะไปแตะ60อ่ะพูดตรงๆคือดีที่มันก็อาจจะไม่ฮี่ห้าเหมือนแต่ก่อนละ
หล่อมันไม่จะพังอาจงำเหมือนเดิม
มันก็ไม่ผงาดงามแล้วแต่ก็พอมีประสบการณ์บ้าง
ในอดีตที่ผ่านๆมา
ถ้าลิจะเที่ยวอะไรแบบนี้ความชอบอ่ะมันไม่มีก็ไม่มีขีดจำกัดมันแล้วแต่ชอบมันเหมือนอาหารที่บางคนอ่ะชอบก๋วยเตี๋ยวชอบข้าวผัดชอบสปาเกตตี้ชอบพิซซ่าอะไรแบบนี้ไม่มีอะไรตายตัวแต่ละคนเนี่ยอย่างถ้าจะเป็นพ่อเป็นนี่เป็นนั่นต่างถ้าไปนั่งอยู่ด้วยกันเนี่ยแล้วเลือกอ่ะมันอาจจะเลือกเหมือนกันก็มีเลือกไม่เหมือนกันก็มีมันก็แล้วแต่ว่าวันนั้นเมนูอ่ะมันมาลักษณะไหน
มันถูกใจกับปากใคร
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องไม่ตายตัว
เดี๋ยวหนูจะพูดชื่อนะว่าคนนี้เขาชอบประมาณอาหารประมาณไหน คนนี้เขาชอบอาหารประมาณไหน
ก็ชอบแบบว่าน่ารักน่ารัก
เป็น feel เหมือนกับว่า
ตัวเล็กๆตัวเล็กๆ
บิงซู คนนี้ชอบประมาณไหน
เซ็กซี่บุ๊บบับหน่อย
อ๋อเป็น feel เหมือนยำแซบ เป็น feel ยำแซบและคนนี้ล่ะป๋องกพล
ต้องหน้าตาก่อนว่าคือหน้าตามันน่ากินไหม
ดีเออต้องหน้าตาดี
หน้าตาน่ากินไหมอะไรเงี้ยแล้วพอลงไป detail อะลักษณะของข้างในเนื้อมันโอเคไหม
จริงหรือไม่ที่บอกว่าหน้าตาโอเคไหมคนอื่นเขาจะเลือกหน้าตาดีแต่พ่อจะชอบกะหรี่หน้าเหี้ย
ทุกคนก็ชอบแบบสวยๆหมดแหละเพียงแต่ว่าเวลาไปกินด้วยกันอะไรแบบเนี้ยส่วนมากไอ้น้องๆเพื่อนๆอ่ะเรามักจะแบบว่ามึงช่วยแบบเลือกเมนูไปก่อนเลือกจิ้มไปก่อนว่ามึงจะจิ้มเมนูไหนคราวนี้ถ้าเมนูนั้นไม่มีใครกินหรือเมนูนั้นไม่มีใครเลือกอ่ะ
เออ อ๋อ เออ เออ
เราก็ไม่ซีเรียส
คือพ่อ feel เหมือนเก็บอาหารพระคือ feel ว่าโฮะมาเลยแกงโฮะ
บางทีเขาอาหารออกมาแล้วแล้วสงสารเมนูนั้นหรืออาหารจานนั้นน่ะที่ไม่มีใครหยิบอ่ะหรือบางทีมายืนอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกทำไมเขาต้องมาไม่
เออ
เป็นไรเดี๋ยวจานนี้เรากินเองก็ได้ไม่ซีเรียส
หรอแล้วจริงหรือไม่ที่ตอนทุกคนออกมาทุกคนสภาพมาดีๆแต่พ่อคือเขาพ่อแตกเลยคือเขาแตกพ่อกินแซบจนเขาแตกจริงหรือไม่แต่ที่มันแหว่งไปตรงนี้เพราะว่ามันเขาแตกออกจริงหรือไม่ครับพ่อ
ก็เป็นคนเวลากินอะไรก็มูมาม
ว้ายสนุก โอ้ยดีใจอ่ะ
เป็นคนกินอะไรแล้วมูมามเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะเวลากินก๋วยเตี๋ยวซุปกินบะหมี่ต้มยำอย่างเงี้ยเราก็จะกินแบบค่อนข้างจะแบบมูมามหน่อยแล้วก็ถ้ามันอร่อยมากๆเนี่ยเราก็สามารถจะยกแล้วซดได้เลย
เออ เหรอ จ้า ว้าว ว้ายถ้ามีเล้งแสนอร่อยอยู่พ่อทำไง
ก็ซดน้ำแล้วก็แทะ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 จนเนื้อหมดแล้วถ้ามันอร่อยมากก็ยกซดแล้วก็แทะกระดูกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ว้าวสนุก ว้ายคือฟังนะคือรูปลักษณ์พ่ออาจจะคล้ายแพะแต่ความจริงรูปลักษณ์แบบนี้เขาจะมีเขาเรียกว่าสวรรค์เขาจะจัดสรร
เหรอ
พ่อรู้สึกไหมว่าข้อดีของพ่อที่ไม่เหมือนไอ้พวกหน้าหล่อไอ้พวกเด็กเกาหลีไอ้พวกหนุ่มๆหล่อๆหล่อแค่ไหนมึงตายกูหมด ข้อดีของพ่อคืออะไร
ข้อดีตอนทำอะไร
ใช่ข้อดีตอนที่เป็นโรงงาน
อ๋อ
ข้อดีตอนโรงงาน
สมัยก่อนนะ
สมัยก่อนนี่ก็คือสมัยก่อน
เพราะสมัยเนี้ยสมัยมันไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ถ้าสมัยก่อนก็ด้วยพละกำลัง
เออ เออ
เรี่ยวแรง ในหนึ่งแมตช์การแข่งขันน่ะ
เออ
สามารถที่จะแบบว่าสามารถจะทำประตูอ่ะ ได้แบบ3 นัด 4 นัด
ว้าย
หรือว่า 3-4 ลูกต่อนัดอะไรอย่างเงี้ยได้
ว้าย
ถ้าแต่ก่อนนะ
ถ้าเป็นนักฟุตบอลพ่อคือ
ก็ต้องโรนัลโดอ่ะ
ว้าย
แบบว่าขาลุยพุ่งไปข้างหน้าเพื่อทำประตู
เออ เออ
แบบนั้นเลย
เหรอและได้หมดด้วย
ได้หมดตั้งแต่หัวจดเท้า
ว้ายแล้วมีคนบอกว่าพ่อเลียตีนจริงหรือไม่
เป็นคนชอบดูคลิปแบบว่าของญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอดูเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็มักจะเอา
อ๋อ
inspiration อ่ะเอาสิ่งที่เขาทำอ่ะเอามาทำดูบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ว้าวแล้วคุณต้นหอมก็ยังบอกอีกว่าอันนี้จะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วมันจะได้
เดี๋ยวนะไอ้หอยมันเล่าไอ้หอมันเล่าใครมันเล่ามึงฟังมึงเชื่อมันหรือไงมาถามจริงๆ
คนเหล่านั้นเป็นคนดีน่าเชื่อถือ
อีหอมเป็นคนดี เขาเล่าอะไรมึงก็เชื่อเขา
ก็เชื่อเขาไงอย่างวันนี้พ่อมาแย้งหนูก็เลย support จากพ่อว่าเอ้ยอย่าไปเชื่อคนเหล่านี้ทั้งหมดเพราะคนเหล่านั้นมัน
ใช่ จังไร
จังไร
อีหอมอ่ะมันเป็นผู้หญิงมันจะมาเคยอะไรกับพ่อเวลาไปเที่ยวเราก็ต้องไปเที่ยวกับผู้ชายด้วยกัน
จ้า แต่ยาหอมจะไปรู้ได้รู้ดียังไง
มันจะ มารู้ดีอะไรมันไม่ได้
อ๋อ
มาเที่ยวกับเราแบบนั้น
คือพ่อขอดีเบตแบบนั้นว่าให้ลองฉุกคิดดู
เอาถูกต้อง
แล้วเขาก็พูดนะว่าพี่ป๋องก็ชอบเลีย หนูก็เลยจำเลยจำตลอดเลยหนูจะมาถามเนี่ย
มันก็ใส่ไข่แหละใส่เพื่อความแบบให้เรื่องราวเนี่ยมันดู story แบบมันว้าวอะไรอย่างเงี้ยแต่
แต่ถามจริงว่าเซอร์ไพรส์ไหม
กูก็ชอบ
ว้าย
ไปให้สุดไง
พ่อโลดคำชมไหนที่พ่อติดตาตึงใจมาตลอด
เช่นโอ้ my god โอ้ my god ดีอะไรอย่างเงี้ยแบบเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เยี่ยมยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกร
อะไรอย่างเงี้ย
เก่งกล้า สามารถ ท้าทาย สู้ตาย เย็ดแค่ตึงตึงอย่างนี้หรอ
ผมไม่ได้ร้องเชียร์อย่างมึงหรอก
เขาไม่ได้เชียร์
เขาก็อาจจะมีสีหน้าท่าทางอาจจะมีคำหลุดออกมาแบบนิดๆหน่อยแต่ไม่ถึงขั้นแบบปรบมือเชียร์อย่างนี้หรอก
แต่ถ้าสมมติหนูไปปุ๊บแล้วหนูเชียร์อย่างเงี้ยพ่อจะตื่นเต้นไหม
กูคงหมดอารมณ์อ่ะ
<laughs> จริงหรือไม่ที่พ่อชอบให้ทำให้ดูก่อนมีอะไร
มึงจะบ้าเลยไง ถ้าเต้นอะมี
หรอมีให้เต้นหรอ
เต้นมีแต่ลำใครจะไปให้เขาลำล่ะ
เอาเต้นยังไงเวลาเขาเต้นคือ
เขาก็เต้นแบบเต้นแบบยั่วๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เท่านั้นแต่ใครจะไม่นั่งลำ มาใส่ชุดไทยลำนี่ไงล่ะคุยกันเล่นๆนะคุณผู้ชมนะ
อันนี้คุยกันเล่นๆแล้วก็เป็นเรื่องของเมื่อก่อนการแล้วก็บางทีเราก็ชอบพูดตอนเด็กเรื่องเด็กๆของเรา
แล้วก็เติม แล้วก็เติมอะไรให้มันดูสนุกขึ้น
แต่ก็จริงไหมที่มีลูกมีเมียแล้วก็ยังหนีไปอยู่ทำเอา
ไม่มี
ไม่มีแล้วไม่มี
ทำไมไม่เฮ้ยไม่รับไม่เสร็จว่าเฮ้ยพี่ป๋องเขาเป็นคนน่ารักเว้ยเขารักครอบครัวเขารักลูกนะเว้ยเขาเสร็จงานแล้วเขากลับบ้านไปเล่นกับลูกไปกอดลูกเขาเตะบอลเก่งเขาทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ครัว จริง <laughs>
<laughs> มันไม่มีเลยเหรอไอ้ไม่เสร็จที่ไม่มีถึงมึงเลยเหรอ
ไม่มีเสร็จไม่เสร็จนั้นถ้าจะมีว่าเสร็จงานปุ๊บแล้วกลับบ้านหนูก็จำได้อย่างเดียวที่หนูจะไปเชื่อกับทุกคนที่เขาพูดมาก็เพราะว่าพ่อ คือไงรู้ป้าทุกคนกูไปทำงานกับพ่อป๋อง พ่อป๋องอ่ะมีรถตู้ อย่างเงี้ยเปิดมาหูพ่อมีรถไฮโซ แต่พอกูขับรถออกไปปุ๊บประตูปิดแล้วกูเห็นเงาลางๆอ่ะพ่อกระโดดขึ้นไปขับเอง ก็เลยคิดเลยว่าพ่ออาจจะเป็นคนที่ทุกคนพูดมา
มึงบ้าหรือเปล่าขับรถจริงกูขับรถตู้
จ้า
แล้วก็ไม่มีคนขับแต่ด้วยความที่สัมภาระมาอยู่ข้างหลัง
จ้า
ฉันเวลาขับปุ๊บเนี่ยมันไม่มีตัวกั้นฉันจัดตำแหน่งคนขับกูก็ปีนกูเปิดแอร์ไว้แล้วก็ปีนกูจะเปิดรถลงมาเพื่อกูก็ปีนข้ามมาใส่รองเท้าเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็กลับไปปิดรถแล้วก็ลงแล้วก็ล็อกรถ
แต่พ่อทำทุกอย่างเพื่อให้คนน่ะเข้าใจว่าพ่อเป็นคนขับรถไฮโซ
มันจะมีใครมาทำแบบนี้ในโลกวะ
พ่อทำไงหนูก็เลยเห็นลางๆไปอ่ะ
กูใส่รองเท้าเสร็จกูบอก bye bye มึงแล้วกูก็ข้ามไปนั่งคนขับแล้วกูก็ขับออกมา
แล้วพ่อคุยกับใคร
กูคุยกับใครล่ะ
ผีหรือเปล่าวะล่ะมันพ่อคุยกับใคร
มันไม่มีใครทำแบบนั้นหรอก
เคลียร์ว่าไม่ได้เป็นคนว่าทำฟอร์มให้คนมามองว่าไฮโซ
ไม่
แต่ความจริงคือคาบอย่างนี้อยู่แล้ว
เราไม่ไฮโซหรอกเราเป็นคนติดดินอยู่แล้ว
คือต้องขับรถคันนี้พาลูกไปส่งโรงเรียนอะไรอยู่แล
อะไรอย่างนี้
้ว หนูว่าเนี่ยฟังผิดเอง
ใช่ก็ถึงบอกมึงต้องกลั่นกรองก่อน
โอ้จริงๆนี่ตั้งแต่เรื่องกะหรี่แล้วนะหนูก็เข้าใจผิดตลอด
ใช่คือเด็กรุ่นอย่างมึงอ่ะปิงปองต้องก่อนว่าคือเวลามึงรับไม่เสร็จจากรุ่นใหญ่มาเนี่ยบางทีมันจะมีแบบว่าไอ้พวกชอบแกล้ง
จ้า จ้า โอ้จริง
ไอ้ตัวนี้มันโอ้แบกวงการเว้ยแม่งคอยผลักดันเว้ยเตะตัดขามัน นึกออกป่ะไอ้พวกเนี้ย
ไอ้พวกที่เราเนี่ยพายส่งเรือมันมาเนี่ย
พอส่งมาเสร็จมันชอบแหวงกัดเราไง
ทำไมทำอย่างนั้น
ไอ้พวกนี้มันอย่างนี้แหละ
และหนูเชื่อหมดเขาว่าเป็นคนได้ดิบได้ดีจากพ่อทุกคน
ใช่
มีใครบ้างอ่ะพี่หนุ่ม กรรชัย
เอานี่กันโอ้นี่เบอร์ต้นๆเลยอีหอม
พี่ก้องสหรัฐ
อันนี้เพื่อนกันไม่นับเพื่อนกัน
อันนี้เพื่อนกันอ่ะยายต้นหอม
อีต้นหอมนี่โถก็รู้อยู่
ก็จริงก็พ่อก็ส่งมาหมดเลย
ก็ส่งมาหมดแล้ว
นิกกี้ณฉัตร
ไอ้แจ็คแฟนฉัน่
ใช
ทั้งนั้นแหละ
นี่ทัวร์ทั้งวงการแล้วนะที่พ่อส่งเข้าไปแต่ทุกคนกลับแหวงกัดพ่อ
ไอ้ ก็อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละแต่เราไม่เป็นไรเราไม่ถือสา เราเป็นคนแบบสมถะ อยู่กับดินอยู่กับหญ้า
ใช่
อยู่กับเรือลำเก่าๆแล้วก็พายเรือส่งทุกคน
แต่ถ้า พายเรือ ช่วงนี้ฉายาป๋องเรือจ้างคือมาแรงมาก
ก็มันเรื่องจริงทั้งนั้นน่ะมันเรื่องจริงอ่ะ
<laughs> วันนี้พ่อมาในรายการอ่ะพ่อบอกว่าไม่เอาค่าตัว
ใช่
พ่อน่ารักเกินไปหนูกราบไหว้พ่อเลยนะ
โอ้ขอบพระคุณครับก็รายการฟุตบอลยังไม่ได้มีสปอนเซอร์
ไม่มี
ไม่เหมือนรายการไอ้หอย
รายการพี่หอยคนดูเยอะมากที่พ่อทำด้วยกันนะสนุกมากนะ
ใช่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 ที่ปิงปองไปแหละ
ยังไม่ได้ไป
อ้าวมันยังไม่ไปเหรอเอาแล้วใครอะวันนั้นอะตัวใหญ่ๆ
อยู่ เอแคร์
เออ
ว้ายไม่ใช่กูก็ว่าทำไมพ่อบอกว่าปิงปองมันน่ารักนะที่เจอกัน โทษนะพ่ออันนั้นอีกคนแต่ว่าแต่งหญิง
แล้วไม่ไปปรึกษาเอแคร์มันวะ
ที่มัน ปรึกษาแล้ว
แล้วมันว่าไง
มันก็บอกว่าแม่ถ้าไม่ดีก็เปลี่ยนเถอะ <laughs> แต่ไม่เชื่อ <laughs> ชอบถามคนมันก็ชอบดูเธอถ้าไม่อยากให้ฉันทำอีกเทปเนี้ยเธออย่าคอมเมนต์อะไรสักอันเดียวฉันจะได้รู้ตัว แต่ถ้าเธอยังขืนดันจะคอมเมนต์กูก็ต้องทำ ลองดูนะคนที่ดูอยู่ห้ามคอมเมนต์ถ้าไม่คอมเมนต์อะไรสักอย่างเดียวกูจะไปขายหมูแดดเดียวเป็นเกือบ
หรือว่ากูต้องมาแบกมึงอีกคนนึงวะ
จริง
สงสัยกูต้อง
พ่อต้องมาแบกเทปหนูอีกแล้ว
เอาโอเค
และไอแรงบันดาลใจในการเคายาวอย่างเงี้ยมันคือแรงบันดาลใจมาจาก
เกิดปีแพะ
ว้ายมาแม่
เกิดมาแม่
จริง
ต้องมีเขาโง่เฮงอะไรแบบนี้ไง
มันมา
แล้วมันคืออาวุธเอาไว้ขยี้
พ่อรอดคือตั้งแต่หนูเกิดมานะหนูอะเห็นพ่อแก่มาตั้งแต่หนูเด็กแล้วอะ <laughs> หนูก็เลยอยากรู้ว่าตอนหนุ่มพ่อเป็นยังไงอะ
แต่ก่อนไปดูรูปสิมันมีในโซเชียลรูปไอ้กล้องกับรูปพ่อถ่ายคู่กันกูยังหล่อมาเลย
ว้าย
มึงไปหาดูสิเขาแชร์กันได้ว่อนหมดอ่ะ ตอนประถมตอนเด็กอ่ะ
ก้องสหรัฐผัวของคนทั้งประเทศ
ยังหล่อไม่เท่าครึ่งพ่อ
ว้าย
ไปดูหนุ่ม กรรชัยอ่ะมึงเอารูปตอนสมัยเด็กมาเทียบกับกูตอนรุ่นเดียวกันดิ
หนุ่มโหนกระแสที่นั่งรอประกาศข่าวทุกวันนี้
นั่นแหละ เอามึงอะไปเห็นรูปคนมาแชร์กันให้ว่อนน่ะที่มีรูปกรรชัยรูปพ่อตอนสมัยเด็กๆอ่ะกูยังหล่อกรรชัยเลย
แล้วตอนนี้
ก็ไม่นี่ไงเขาทำรายการผีไง
จริงหรือไม่ที่ญาติทำหล่นพ่อก็เลยเป็นแบบนี้
เด็กเด็กมันก็อย่างนี้แหละมันก็จะมีพัดตกลงพื้นบ้างพอตกเสร็จเขาก็ตีนขี้
ปึ๊บ ขอพอ
ตีนขยี้
ปึ๊บมันก็กลายเลย
มันก็กลายพันธุ์เพราะเราไปอยู่กับเรื่องผีมากแต่ว่าด้วยความที่เราทำงานแบบนี้อะไรเงี้ยเราจะไปหล่อแบบกรรชัยจะไปหล่อแบบไอ้ก้องมันก็ไม่ได้ไงไม่งั้นป่านนี้สองคนนี้ไม่มีงานแล้ว
จริงเพราะว่าตอนเด็กๆพ่อ
หล่อก็ตั้งเยอะ
นั่นมันมาได้ยังไงอะอย่างหนูอย่างเงี้ยก็เจอไพ่ไก่ก่อนแล้วก็ทำนู่นทำนี่จนมีประสบการณ์แล้วก็มาได้เล่นซีรีส์อะอย่างพ่อ
ก็พอจบม.6 เสร็จแล้วก็ไปเอนทรานซ์ไม่ติดแล้วก็ไปเรียนม.เทพก็เรียนปีเดียวแล้วก็โดน retire แล้วก็ไปลงรามแต่ระหว่างทางนั้นม.1 อยากเป็นดีเจอยากเป็นดีเจอยากเป็นนักจัดรายการวิทยุช่วงระหว่างที่เรียนรามอ่ะก็พาตัวเองไปตามสถานีวิทยุที่มีดีเจเขาจัดเราก็ไปขอแบบไปครูพักรักจำอ่ะไปขอแบบไปนั่งเขาช่วยรับโทรศัพท์ช่วยหยิบแผ่นอะไรแบบนี้แล้วระหว่างนี้ก็ไปสอบใบผู้ประกาศแล้วพอได้ก็ไปสมัครงานไปสมัครงานเองก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยจนก็พามาจนวันนี้
จ้ะ เออ อ๋อ เออ จนพามาจนถึงว่าจะเป็น
The Shock
The Shock ก่อนหน้านี้อุ้ยขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะเวลาที่เราคุยกันเหนื่อยๆนะคะเราลองกินเนี่ยนะคะ
อร่อย
น้ำมะพร้าวจากหน้าปากซอยเป็นสปอนเซอร์ในวันนี้ค่ะ
จะอร่อยนะอร่อย
มันจะอร่อยมันจะนัวคือมันเป็นมะพร้าวปั่นแล้วมันอร่อยอยู่แล้วแต่ก็
แล้วไม่ใส่กาแฟ
ช็อตใส่กาแฟได้
อ๋ออร่อยอร่อยอร่อย
เห็นไหมถ้าลูกค้าเข้าอ่ะก็จะได้ airtime แบบนี้แต่ตอนนี้เป็นเกี่ยว
<laughs> หรือว่ากูต้องมาแบกมึงอีกคนนึงวะ
จริง
สงสัยกูต้อง
พ่อต้องมาแบกเทปหนูอีกแล้วเอาเบรกแพะแล้วพาหนูไปได้ไหมล่ะ
เอาโอเคโอเคโอเค ได้ เดี๋ยวหลังจากคลิปวันนี้รับรองว่าวันนี้เราคุยกันอะยอดวิวทะลุเลย
ว้ายสาธุ เพราะมาอยู่แล้วเพราะเห็นหน้าพ่อแล้วก็จั่วหน้าหัวว่าป๋องเทพกะหรี่ <laughs> เอามากันหมดมากันเลยก่อนหน้านี้ก็จะเป็นดีเจแบบว่าฝ่าเปิดเพลงอะไรอย่างงี้ไป
ก็ยุคนั้นก็เปิดเพลงเล่นเกมตอบจดหมายดีเจแต่ละช่วงจะต้องมีรูปแบบของตัวเอง
อ่า
เช่นบางคนก็ทำเรื่องแฟชั่นบางคนก็ทำเรื่องอาหารการกิน
อ่า จ้ะ
การออกกำลังกายอย่างเงี้ยของพ่อตอนนั้นคือจัดรายการเที่ยงคืนตอนนั้นคือมันก็มีอยู่ไม่กี่เรื่องที่คุยสนุก
เออ
เรื่องผีกับเรื่องเซ็ก
เออ
แต่เรื่องเซ็กยุคนั้นเนี่ยมันคุยออกอากาศไม่ได้
ไม่ได
ยุค้นั้นมัน strict มากและเรื่องผีก็เป็นเรื่องนึงที่น่าจะคุยสนุกเราก็หยิบเอาเรื่องผีเพราะเราอะชอบฟังเรื่องผีตั้งแต่เด็กๆแต่ตอนนั้นมันตั้งชื่อผีตรงๆไม่ได้จะมาตั้งเป็น
เออ เออ เออ
ghost อะไรไม่ได้
ไม่ได้
ผมก็ต้องไปหาคำที่มันบิดไปเพราะไม่งั้นเนี่ยทางสถานีเขาก็จะไม่โอเคเพราะเขาไม่อยากให้คุยเรื่องผีมาดูงมงาย
เออ เออ
ก็เลยเป็นใช้ชื่อ The Shock ตอนนั้นก็เป็นเล่าเรื่องผี
เออ คนฟังก็ชอบมากจริงๆมันก็เลยติดเลยว่าถ้าฟังลูกผีก็มาตรงนี้เลย
ในยุคนั้น ไม่มีโซเชียลเคยมีคนบอกว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์อ่ะมันทำอะไรซ้ำๆเช่นเสื้อผ้าก็ใส่ซ้ำๆ
เออ เออ
อะไรเงี้ยแล้วก็ทำอะไรซ้ำๆเราไปฟังเพลงพี่เฉลียง
เออ
นายไข่เจียว ซึ่งเพลงเนี้ยดูเหมือนไม่มีอะไรอ่ะแต่ในเพลงเนี้ยมันเรียบง่ายแต่มันโอเคมากที่บอกทำอะไรได้ทอดไข่เจียวอย่างเดียวให้อร่อยถ้ามึงทำอะไรสักอย่างนึงให้อร่อยอ่ะมึงไม่ต้องไปทำเมนูหลายอย่างหรอกเอาแค่อย่างเดียวแล้วก็เฮ้ยเออจริงว่ะแล้วก็ทำเรื่องผีมันทุกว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 ันจนคนมันก็จำได้แล้วตอนนั้นมันยังไม่มีโซเชียลมันยังไม่มีรายการผีอื่นใดที่ทำแบบอย่างเงี้ยมันก็เลยได้ความนิยมณตอนนั้นเมื่อสัก30
เออ
ปี
สุดยอดเรื่องผีอยากให้คนกลับไปฟังใน The Shock หนึ่งเรื่อง
ล่าสุดเลยมีเรื่องที่น้องอาร์ตเขาเล่าไว้อะเรื่องพกาสินีเรื่องนี้สนุกก็น้องอาร์ตนี่แหละก็มาเล่าอีกเรื่องหนึ่งเรื่องปริศนาอดีตชาติก็สนุกสนุกเรื่องนี้สนุกเลยสนุกเลยคือถ้าไปฟังก็จะรู้แต่มัน detail มันเยอะมากเราก็จำไม่ได้หรอกแต่รู้ว่าคนที่เขาเล่าเขาเล่าสนุกแล้วมันทำให้เราสนุกไปกับมันอะไรเงี้ยหรืออย่างล่าสุดเรื่องดาบโบราณที่เขาไปเจอดาบของเพชฌฆาตที่
อ่ะคุณ
ที่ฟันคอ
ที่เป็นเครื่องมือ
นักโทษแล้วคอขาดอะไรเงี้ย
แต่เรื่องที่หนูจำโคตรแม่น โคกะโหลก
<laughs>
โคกะโหลก
นี่เดี๋ยวทำหนังมึงก็เล่นเป็นนางเอกสิ
ว้าย
<laughs>
เล่นค่ะคือกระเทยอ่ะรู้กันหมดแล้วเข้าใจปะ
มันต้องเป็นสิ่งที่ต้องถามแทนคนฟังเพราะคนฟังไม่ได้รู้
แล้วตอนนั้นพ่อรู้ไหม
คือรู้มาบ้างแต่ก็ไม่แน่ใจว่าแฮกมันจะพูดคำนี้เราบอกเฮ้ยเอาเนี้ยแล้วแต่แฮกเลย ซึ่งจริงๆแล้วความเป็นจริงคือน้องมันจะพูดก็ได้ไม่พูดก็ได้แต่ตอนนั้นเนี่ยมันมีคำที่พี่หนุ่มมันชอบพูดในรายการว่าพูดได้ไหมเราก็เหมือนไม่ล้อไอ้หนุ่มอ่ะ เพราะที่ไอ้หนุ่มมันโดนในรายการโหนกระแสอะไรที่ป้าแกพูดอ่ะเราก็เหมือนล้ออามันพูดได้สิแต่พอพูดมาแล้วมันก็ขำไง
บอลเราพูดว่า
ก็ <laughs> มีแต่คนชอบไม่มีคนด่าเลย
มันตลกเพราะว่ามันตลกหน้าพ่อ
มันตลก
กำลังโคกะโหลกผู้ชายอยู่
เดี๋ยวนะฮะ โค โค โค
โคกะโหลก
โคกะโหลกโคกะโหลกคืออะไรอะครับ
พูดได้ใช่ไหมฮะให้ฟัง
พูดได้สิครับ
ก็คือเพื่อนกำลังผู้ชายอยู่
แล้วพอมันจะ turn กลับมาเป็นเรื่องผีอะกูไม่ฟังแล้ว <laughs> กูขำไปแล้ว
เฮ้ยแต่เรื่องมันสนุกนะ
ใช่
เรื่องมันสนุกเพราะว่า
เรื่องนี้ถ้าฟังเต็มสนุกมากเพราะฉะนั้นกลับไปฟังได้ที่
สนุก
The Ghost
The Shock แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยว The Shock กับ The Ghost จะมี collab กัน
มีไหมพ่อ
มี collab เขาจะมี collab กัน
จะมีนะ
เดี๋ยวพี่แจ็คจะมาจัด The Shock พ่อไปจัด The Ghost
เป็นเอ้ยจักรวาลพวกเขาเคลียร์ใจกันแล้วที่รายการพี่หนุ่มถูกไหมกระแสดีมากคนดูเยอะมาก
ไปแบกให้เขาไปแบกให้เขาไปแบกไปช่วยเขาอ่ะเขาก็พูดเองเขาโทรมาหาเราตอนเช้าอ่ะแล้วก็ร้องห่มร้องไห้
ไปแบกอีกแล้ว ร้องไห้เลยเหรอ
ต้องไปฟังเสียงกระเสากระซิกกระซิก
คือเขาพูดอะไรว่าตอนเขาอ้อนวอนขอให้พ่อไปช่วยแบกเขาอะ
พี่บอง พี่บองมึงช่วยกูนะ มึงต้องช่วยกูนะเว้ยบอกไอ้หนุ่มเป็นไร เคสมันเทผมอะพี่ แขกเทพี่ถ้าพี่ไม่มาถ้าพี่ไม่มาไอ้หนุ่มมึงใจเย็นเดี๋ยวกูไปให้ โอ้พี่ขอบคุณมากมาก
นี่คือหลังไมค์ของหนุ่มกรรชัย
นี่หลังไมค์ นี่ไง
หลังไมค์หนุ่มกรรชัยที่ดูจัดการทุกอย่างได้แต่ความจริงเขา
นี่ไง ก็นี่ไง
สุดท้ายก็ต้องไป
ก็ต้องไปช่วยเขาเขาอยากเอาเราไปฆ่าเราไปเอาไม่เป็นไรเขาจะเราไม่เป็นไร เรารักเขา
<laughs> ไม่แต่คำถามแต่ละอย่างอ่ะมันคนอยากฟังว่าไปตีกันทำไม
ก็คนมันกวนตีนก็คนมันกวนตีนก็เห็นไหมล่ะมันนั่งอยู่ตรงกลางมันก็ถามไอ้แจ็คถามไอ้แจ็คถามไอ้แจ็คพอแวะกลับมาถามกูประวัติศาสตร์ฮาโลวีนเป็นยังไงครับ มันกวนตีนมันกวนตีน
<laughs> พ่อหนุ่มกรรชัยเนี่ยตอนที่เขาเรียนด้วยกันมาเนี่ยพ่อเห็น skill ไหมว่า
เขาไม่ได้เรียนด้วยกันพี่เรียนกับพี่ก้องแต่ว่ามาเจอกับพี่หนุ่มตอนทำรายการชั่วโมงพิศวง
อ่า
ซึ่งในก็นานแล้วท
เออี่
ไปสอนเขามองกล้องอ่ะ
เออ
สอนเขาดูสคริปต์อ่ะ
เพราะอะไรเพราะตอนนั้นเขายังไง
ก็เขาเล่นละครตอนนี้ก็ไม่มีใครเอาเขาแล้ว
ไม่มี
ไม่มีแล้วเราก็ไปชวนมาทำรายการผีด้วยกัน
เออ นี่
ตอนแรกๆยังสะกึกสะกักยังมองอย่างเงี้ยกล้องเงี้ยยังมองไปนี่บอกไอ้หนุ่มนี่กล้องอยู่นี่
อ่า ว้ายคือต้องจับหัวเนี่ยเอี้ยวเลย
ต้องบิดหัวมาอย่างนี้เลย
เอ้ย
ต้องหยิกก้นบอกพูดสิ
นี่แหละครูของหนุ่มกรรชัย
คนครึ่งข้องคนกลาง นี่ยังไม่นับในเรือเนี่ยบนเรือนะ
<laughs> เออเออ
ยังมีตกเรืออีกนะเสนาหอยแท็กพลันยู
เหรอ เออ เออ
อีกหลายคน
อ๋ออันนี้คือเบอร์ที่แบบว่าเราก็ช่วยฉุดกระชาก
ที่ช่วยมาอีแขนี่ก็ใช่
อีแขนเนี้ยนะ
อีแขเนี่ยโด่งดังเนี่ยตอนนี้เสื้ออาร์เซนอลไปไง
เออ
ดังไปทั่วโลก
เออ
ดังประมาณนึงในเมืองไทย
เออ
พ่อจับใส่เสื้ออาร์เซนอล
ปึ๊บ
ดังไปถึงทั่วโลกเป็น
ทั่วโลก
official เลยเราทั้งนั้น เราทั้งนั้น
พ่ออยู่เบื้องหลังทั้งหมดจริงๆว่ะ
นี่ไงดูแลเป็นเครือข่าย
เอาหนูไปอีกสักคน
กำลังดูอยู่ว่า
พาไปตีกะหรี่หน่อยครับ เครียดว่ะ
โอ้ยเด็กเหี้ย
แม่งพูดจาไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย พ่อพาไปตีหลีหน่อยเว้ย
ไอ้สัตว์ได้นะไอ้สัตว์พี่ได้นะ ไอ้เหี้ยมาเจ้าพ่อเลยอ่ะ
พ่อ อยากเรียนรู้แบบชายแท้ครับผม กับพี่ก้องนูโวเขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนกัน
เพื่อนกัน
คือเป็นเพื่อนกันแบบไหน
ป.1 ก็เรียนมาด้วยกันที่โรงเรียนคริสเตียน
เรียนกรุงเทพเป็นเทพมาด้วยกัน
ใช่
แล้วตอนนั้นน่ะตอนที่เขาเป็นแบบว่าโหใส่เสื้อกล้ามขึ้นเวทีคอนเสิร์ตอย่างนั้นน่ะพ่อแบบอุ้ยไอ้นี่มันคนกรี๊ดเอ้ยแม่งเอ้ยแม่งเพื่อนกูอย่างเงี้ยพ่อ
นี่เราก็ภูมิใจสิ
เออ
เราก็ภูมิใจ
แล้วพ่อไปหาเสื้อกล้ามมาตัดใส่บ้างปะ
พวกเราภูมิใจในความเป็นนูโวเป็นเพื่อนเราเป็นพี่ก้องเป็นพี่โจอะไรอย่างเงี้ย
เออ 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 แบบยิ่งใหญ่มากๆเออพ่อเลี้ยงลูกดีมากสภาพพ่อไม่น่าจะเลี้ยงลูกกันได้ดีอย่างเงี้ย
เป็นความภูมิใจของพวกเรารุ่นเรา แม่เขา เลี้ยงเก่ง
แม่เขาคือแบบรู้เลยเขาวางปั๊บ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 เลยถูกไหม
ใช่แยกหน้าที่เลย
เหรอเออ
เราหาสตางค์เข้าบ้านเขาก็มีหน้าที่ดูแลลูกใช้สองคนนี้ก็จะสนิทกับแม่มากกว่าสนิทกับป้า
จ้ะ จ้ะ เออ เขาชอบต่อประดิษฐ์หรือเขาชอบไปเต้นรำหรือเขาชอบไปอะไรยังไงเขาไป
ไอ้คนโตอ่ะน่าจะมีความเป็น artist อยู่ชอบวาดรูปชอบดนตรีชอบอะไรเงี้ยไอ้ตัวเล็กชอบบวกเขาบอกบวกมาที่ว่าขาลุยไอ้ตัวเล็กเนี่ยพร้อมพร้อม
เออ Adventure อย่างเงี้ยไปเลย
โอ้พร้อม สระน้ำอย่างเงี้ยมันพร้อมโดดตู้ม
เออ
มันไม่กลัวอะไรงั้นสองคนนี้ก็จะมีความเหมือนและต่างกัน
เขาจะนอกกรอบได้เออเขาก็จะกล้าลุยในสิ่งที่เขาไม่เคยลุยประสบการณ์ชีวิตเขาจะเยอะได้อีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะเป็นแบบ
อ่า ใช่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 
emotional อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออส่วนพ่อก็คือว่า
อ่าถูกต้อง
emo จะซ่องมันก็ว่าไป <laughs> พ่อ3 วัน 7 วันมีอะไรเข้ามาแบบก้าวก่ายในชีวิตกูให้มันปวดหัวยุ่งยากมาปะหมายถึงว่ามันมีเรื่องอะไรกวนใจแบบอัปเดตหน่อยไหมเพราะเราพูดแต่เรื่องอดีตไง
ไม่มีเลยครับเอาจริงคือทุกวันนี้ออกมาทำงานเหมือนมาเจอเพื่อนเหมือนมาเจอปิงปองเจอน้องเจอพี่หอยเจอไอ้นิกกี้เจออะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าในวัยจะ60อ่ะมันกลายเป็นว่าชีวิตเรามันมีความสุขคำว่ารวยหรือไม่รวยมีหรือไม่มีมันไม่ใช่เรื่องละมันคือรู้สึกว่าเราก็ทำงานมาตั้งสมัยเราอายุสัก20เนี่ยหรอป่ะตอนนี้มันจะ60แล้วอ่ะเกือบ 40ปีแล้วอ่ะ
จ้ะ เออ เออ โอ
สิ่งที่มัน้เกิดขึ้นก็คือแม่งคือความสุขอ่ะ
เออ
นั่นคือเรื่องงานส่วนเรื่องชีวิตครอบครัวก็มีความสุขกับบ้านเราครอบครัวเราลูกเราแล้วก็แค่มองว่าต่อวันนี้เราออกจากบ้านมามันไม่ได้เพื่อตัวเองละ
เออ
มันเพื่อคนอื่นเพื่อลูกละขอให้เขาเกิดมาขอให้แบบว่ามึงไม่ต้องเรียนเก่งหรอกในโลกปัจจุบันเนี้ยมึงเอาตัวให้รอดอ่ะ
เออ
สำคัญที่สุดเราเห็นอย่างเงี้ยน้องๆหลายคนอะไรเงี้ยบอกเนี่ยมึงเอาตัวให้รอดมึงอาจจะไม่ได้เก่งที่สุดในห้องหรอกแต่มึงสามารถเอาตัวรอดได้ในสังคมนี้
เออ เอา
เนี่ยเราก็ออกมาเราก็มีความสุข
เป็น โอ้เป็นจริงเป็นจังที่สุดเท่าที่คุยกันมาเลยและนี่คือพี่ป๋องกพล คิดอยู่ว่าจะจับพ่อแต่งตัวยังไงเพราะอีกห้องนึงเนี่ยต้องเป็นทำชุดให้พ่อต้องตัดให้ใหม่เลย
อ๋อแล้วใช้ได้จริงไหมล่ะ
อยู่แล้ว พ่อวันนี้พ่อลองแต่งตัวเป็นแม่เสือสาวดู <laughs> นี่ถึงเวลาของพ่อเลยที่พ่อจะเมาใหญ่ต้นหอม
มันเป็น18มงกุฎวันๆไลฟ์ก็หลอกชาวบ้านเขา
เอาเหรอ
ก่อก็ไปนั่งอ่านข่าวต้นชั่วโมงใส่แว่น
เออ เอาเหรอ
แต่ก่อก็ค่าตัว500โอ้โหแต่ก่ออยู่บาร์น้ำ
ไอ อยู่บาร์น้ำด้วย
อยู่บาร์น้ำบาร์น้ำเหล้าไอ้เราอ่ะ
อยู่บาร์น้ำคือชงให้คน อ่า
เราไปเที่ยวเราก็เจอ
จ้า
วันหนึ่งมาเจอเราอ่ะรายการแล้วก็เดือดดันจนแบบโอ้โหทุกวันนี้เป็นไงล่ะบ้านใหญ่โต
บ้านใหญ่โต อยู่สุดซอยนั่น
นั่นแหละบ้านหลังนั้นก็น่าจะมีแบบเราก็มีสวนสักครึ่งนึงอ่ะ
<laughs> คุณพี่แท็กทรันยูนี่แหละ
ไอ้แท็กเลยนะไอ้นี่ก็เหมือนกันก็ไปเอามันมาแต่ก่อนก็เราไม่มีอะไรแล้วจับมันอยู่ตอนนั้นทำไอ้คนอวดผีแล้ว
เออ คือไม่มีอะไรแล้วคือเป็นดาราวัยรุ่นที่ก็คือซาซาไปแล้วซาซาไปปุ๊บแล้วพ่
สเปซสปะ
อเห็นปุ๊บแล้วพ่อทำไง
แล้วก็เนี่ยเอามาทำไอ้คนอวดผีวันนั้นเราก็ไอ้พวกล่าท้าผีเราแก่แล้ว
อ๋อคนโดนผีแล้วแท็กมันอยู่เขาอยู่ไอ้ตรงบ้านผี
ไอ้ที่เขาสั่งก็มาต่อจากเรา
ว้ายจริง
ดูเห็นไหมล่ะก็มาต่อจากเราอ่ะ
แล้วถึงจะมีไปรายการอะไรอย่างนี
เห็นไหมล่ะ เนี่ย้นึกออกใช่ไหมล่ะ
นึกออกพ่อเท่านั้น
ใช่ไหมล่ะเสนาหอยก็เหมือนกัน
อาเสนาหอยอยู่
หอยนี่ก็ไปแล้วเพื่อนฝูงไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล
อยู่กับ้วิลลี่นายฝรั่งสองคนจนวันหนึ่งก็มาทำรายการไก่นะ
ว เอ อ อ่า
กับพ่อกับพี่หอยเป็นไง
ก็เลยฉุดกันขึ้นมา
ก็ดึงกันขึ้นมาคนดูเรา
นั่นเน็กนี่ไม่ใช่เลยนะเน็ก
รายการหัวหน้านะ ในรายการเป็นหัวเข่าหัวหน้าเขานะมีเลือกตั้งก็ได้มาตลอดทุกครั้งประชาชนเขารักเรา
<laughs> คือมีการเปิดโหวตว่ารักใครชอบใคร
เราก็ได้ทุกครั้ง
ชอบป๋องเขาบอกกันไอ้แจ็คเป็นไง
เห็นไหมล่ะ ไอ้แจ็คแฟนฉันเนี่ยนะ
ไอ้แจ็คน่ะ
ก็ช่วงหนึ่งก็ไม่มีงานแล้ว
อ๋อช่วงที่แบบว่าผอมๆลงไปแอ๊กแอ๊ก
จำได้ไหมนึกออกไหมนึกได้ไหม
แอ๊กแอ๊ก เออ
เราก็ไปเจอมันไปทำไมมาทำรายการบอลกัน
ก็เลยเกิดขึ้นมาว้ายรายการบอล
รายการบอล จำได้ไหมมีพ่อมีแจ็คเล่นมีแจ็คแฟนฉันแล้วก็มีนิกกี้ แล้วก็ทะลึ่งตึงตังจนดังเป็นข่าวอ่ะ
แล้วใช่แล้วนิกกี้จับหำตัวเองตลอดจับหำจับหำจับหำแล้วคนก็แชร์กันไอ้นิกกี้เอาอีกแล้ว
จำได้ จำได้ โอ้นี่จำแม่นว่ะ
สาวเซ็กซี่ปุ๊บมาปุ๊บจับหำจับหำมีพ่ออยู่ตลอด
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมล่ะอยู่ในทุก moment ของทุกคน
จากนิกกี้เด็กกะโหลกกะลาพูดไม่รู้เรื่อง
เป็นไงสอนมันพูดจับลิ้นมันดึงออกมาบิด
ปุ๊บแล้วบิดนวดมันมีการนวดนวดนวด
จน นิดนึง
เพราะปกติพ่อไปให้คนอื่น
ใช่นวด
นวดวิธีการทำให้ลิ้นมันคล่องขึ้นมันต้องมีวิธีการกระดกยังไงพ่อ ว้ายเหรอตักบริบูรณ์ยังไงพ่อ
เหมือนกันนี่ก็เหมือนกัน
พ่อก็ชุบเขาขึ้นมาจากอะไรเนี่ย
แต่ก่อนก็ลองตาแลบแปลบ
จ้า
แล้วก็มีโตขึ้นมาแล้วก็เริ่มดังแล้วก็ไปอยู่เมืองนอกแล้วก็กลับมาแล้วแต่ก็ไม่มีอะไรมากคนอวดผี
จ้า คนอวดผี
มาทำกับเรายังก็พ่อผมต้องทำไงบ้างเนี่ย
กิตศรีภูมิเศษซ้าย
จำได้
พ่อป๋องขวา
จำได้ใช่ไหมแล้วตักเห็นไหมล่ะ
ตั๊กบริบูรณ์แล้วคนก็งงว่าพี่ตั๊กบริบูรณ์มารายการนี้ทำไม
มา ผีก็ไม่ใช่ผีท้อนั่นน่ะท้อนะ
ท้อไหม
ท้อนะคิดมากนะเครียดนะไมเกรนเราให้ใจเย็นเดี๋ยวพ่ออยู่ดูอยู่กับพ่อเล่นด้วยกันคลิป battle เป็นไงคนชอบเฮฮาเล่นมาเล่นพ่อมาให้เละเทะเว้ย
ใช่ ถ้าไงได้พ่อเป็น
เรา
background ทุกคน
เห็นไหมใช่เราหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> ก็เราทั้งนั้นแบกไว้ในวงการเนี้ยครึ่งค่อนวงการ
แต่หนูเห็นพ่อชอบใส่กางเกงนี้แล้วก็เป็นแล้วพ่อมันก็ต้องมีตัวที่ออกงานหรือเปล่าเป็น
ใช่
feel แบบ
นี่มันกางเกงนะ
กางเกงแล้ว
ใส่ได้เหี้ยล่ะมึงบ้าปะเนี่ย
<laughs>
มันก็เห็นหำนี่
มันต้องมี feel see-through หรือเปล่าออกงานฟังนะและนี่คือความเซ็กซี่ของคุณพ่อฉันจ้ากางเกงเสร็จแล้วไปดูกันเลยครับ ป้าป้าไปเดินหน้าย่ำเท้าย่ำซอยเดินเดิน <laughs> น่ารัก <laughs> พ่อวันนี้ดีใจมากเลยอะที่พ่อมา
จ้ะ
พ่อผู้เป็นเดอะแบกของวงการบันเทิงไม่เกินจริง
แต่ไม่อยากรับนะอยากจะอยู่แบบชีวิตแบบธรรมดาธรรมดาดีกว่า
แต่ที่พูดมา เหมือนรับหมด
ฝากผู้ชมเลยนะฮะฝากไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะช่อง YouTube ของน้องปิงปองด้วยในชื่อ Channel นะฮะ PingPong Channel ครับ
จ้าพ่อแล้วตอนนี้พ่อมีอะไรที่แบบติดตามพ่อได้บ้างนอกจากทีวีมันมีรายการเยอะมากเลยตอนนี้ของพ่อค่ะ
คือตอนว่าถ้าไปเจอเราใหญ่ไงก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันเพราะตอนนี้ก็ส่วนมากก็จะไปแจมกับน้องๆนี่แหละมาแจมกับปิงปองบางทีก็ไปแจมกับนันเน็กพี่หอยเพื่อนๆในวงการอะไรแบบเนี้ย
จ้า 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 จ้า
เดี๋ยวจะมีไปถ่ายกับนิกกี้ไปถ่ายกับซีแล้วรู้สึกว่าเนี่ยมันคือความสุขใจเมื่อเห็นเราตรงไหนก็ฝากติดตามด้วยกันละกัน
จ้าฝากติดตามพ่อด้วยนะจ้าวันนี้ไหว้พ่อขอบคุณพ่อมากเลยจ้าและนี่คือป๋องกพลจ้า
ได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เย
อย่าลืมนะจ๊ะอย่าลืมติดตามรายการนี้ด้วยจ้ะสา
สา
รพัด
รพัดเพื่อน
วันนี้ปิงปองกับพ่อป๋องไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ฝากด้วยนะ PingPong Channel อ๋อเห็นไอ้สัตว์นี่ไง นี่ไงเขียนของเกงในนี่ไง
<laughs>